สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะ วันนี้เราก็มากันที่ครัวอิ่มเอมมาที่แก่งคันสูงนะคะ ทุกคน เอ่อมีพระอาจารย์เอ่อท่านมาเยี่ยมอ่าที่จะไปงานที่วัดหัวแรดนะคะ วันที่สามสิบ ธันวางานวัดนะคะ ทุกคนที่วัดหัวแรด พระอาจารย์กับเอ่อพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้มา เยี่ยมที่แก่งคันสูงมาฉัน ข้าวที่แก่งคันสูงนะคะ ทุกคน นี่เลย อนุญาตถ่ายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาไกลเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ออกมาตีห้าครับตีห้า
ตีห้ามาถึงนี่สิบโมงเช้า
มาถึงถึงสิบโมงเช้า
ไกลมาก
มัวมัวมัวแต่แวะหลายที่เที่ยวด้วย
แวะหลายที่เที่ยวด้วย
เที่ยวด้วย
คุณยายก็มา คุณยายเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
แต่แต่
นี่ไม่กล้าลงตรงนี้
คุณยาย
อยากมาเจอน้องแอม
เหนื่อยแต่อยากมาเจอน้องแอม คุณยายสู้มาก
อยากเจอน้องแอม ก็ติดตามทุกวัน
อุ้ยขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ตัวยง
ยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วจ้า
คุณ อุ้ยเจ็ดสิบเจ็ดจริงเหรอคะคุณยาย
จ้า
อุ้ยคุณยายยังดูเหมือนไม่ถึงอ่ะ คุณยายยังแข็งแรงมากเลย คุณยายมารอน้องแอมน้องแอมกำลังจะมา
ที่ที่มาก็เพราะคิดถึงน้องแอม
โอ้ย
อยากเห็นหน้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อยากเห็นหน้าก่อนก่อนไปแสดง
ก่อนไปแสดงใช่ไหมคะคุณยาย <laughs> คุณยายมากันเยอะอยู่นะคะ
จ้า
ทุกคน เอ่อฝั่งนี้พระอาจารย์ท่านฉันข้าวอยู่เนาะ
ได้ได้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดยังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงดีสิบเอ็ดโมงนี่แหละค่ะ พระอาจารย์ไม่ไม่ฉันข้าวเช้าเลย มารอฉันที่นี่ทีเดียว นี่ค่ะ ทุกคนบรรยากาศข้างหลังเราเนาะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วนะ
ร้อยเอาสู้ไป
เออมันใหญ่ไหมคุณยน
ลูกค้าทยอยเข้ามากันแล้ว
ยาออยใหญ่เป็นตลาด
ตอนนี้เราก็รอน้องแอมเนาะ น้องแอมกำลังจะลงมาค่ะ น้ำโขงที่นี่ก็เริ่มลงแล้วนะทุกคน
เริ่มลงแล้วเริ่มแรงแล้ว
รับไหม
เอาเมื่อกี้กับเมียมาเดือนนี้แต่บ้าน
น้ำโขงก็เริ่มลงแล้วสามารถมาเที่ยวได้แล้วนะคะ
ไม่ไม่ใช่พี่แต่คนได้นะ
โอเคเดี๋ยวเรารอ
บ้าน
ตอนนี้เราก็จะรอน้องแอมนะ น้องแอมกำลังจะมา
โม่บาราม
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอน้องแอมมาก่อนนะทุกคน คุณยายบอกว่าคุณยายคิดถึงน้องแอมมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครมาแล้วนะ
น่ะนี่หมวย
<laughs> คนตื่นสวย
นั่นนี่หน่อยยายคิดถึง
คุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะแปดสิบแล้วเนี่ย
ยายอยากเจอยายเห็นแต่ใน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 นั่นน่ะยายเปิดแต่ไฟน่ะ อืมขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
<laughs>
ทักทายหน่อย
อืม ถ้าตัวจริงจะสวยจัง
อุ้ยคุณยายคะ
อยู่ในนั้นน่ะจะอ้วน
คุณยายอย่าชมเดี๋ยวเดี๋ยวลอยด้วยนะ
อืม
เออ
ไม่ไหว
สวยพอจะเป็นนักร้องดังเลย
<laughs>
ตอนตอนดูในในทีวีมันเหมือนจะผอมแบบนี้
เอออยู่ในนั้นดูเหมือนอ้วน แต่ประมาณนี้มัน
พอดีเนาะ
ค่ะค่ะในในทีวีมันดูอ้วนตัวใหญ่
อ้วน
ทีวีมันต้องตัวใหญ่
ทุกคนนั่นแหละค่ะ ถ้าเข้าไปในนั้นแหละมันดูเหมือนอ้วนนะ
น้องแอม จำหลวงพ่อได้ไหม
ยาน
พอ
จำได้แต่เสียง
จำได้แต่เสียง
จำได้แต่เสียงคุยกันติดคน ตัวจริง
เป็นตัวจริงผมจะค่อยตัวจริงมัน
เคยตัวจริงมุนนะ
พวกยาย พูดภาษาเขมรฟังออกไหม ฟังโอ้ยฟังออกไหม มืดนึกเลยเนาะ
อะไรนะคะ ขนาดจะขนาดร้องเพลงยังกับบองยังก่อนนะนะยังแปลไม่ออกเลยค่ะ
เอาเอ็มเอ็มหน่อยจะถ่ายให้ลอยหน่อย ลอยหาน้ำวันนี้จะถ่ายรูปให้ยายหน่อย
ถ่ายรูปกับยาย
ถ่ายรูปกับยายหน่อย ยับยับเขาไปไก่ไก่คุณยาย
เมื่อเป็นใจแต่ กระปุกเธอ
ปวดเดินอันนี้ก็ปวดอะไรนี่
ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักแล้วก็สูงขึ้น
ตัวปวดครับ
ตอนนี้นางก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน โอเค
เห็นไหม
บ้านยายก็เอา
เดี๋ยวให้อัน
อาท่านรองบอกดูดูในยูทูบแล้วก็ตัวเตี้ยมันอ้วนไปตัวใหญ่
นางนั่งคุยกับคุณยายก่อนเด้อว่า เพราะคุณยายบอกคุณยายคิดถึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยอันนี้กัน
ยายอ่ะ
ระดับหนึ่ง
ไม่ ตอนนี้หนูหนูหนูหาหลักฐานแล้วนะคะ อ่า คุณแม่บอกว่า เดี๋ยวจะทำพวงมาลัยไว้คล้องไง
อ่า
เราเราต้องมีหลักฐาน
หลวงพ่อไม่ได้พูดนะ
หลวงพ่อไม่ได้พูดนะ
พี่ไทยเรายิงคือคืออะไรให้
เจบนเจ็บถ่ายรูป
โอเคค่ะ
อ๋อหลักฐาน
อันนั้น
ทุกคน
อยู่ตา
เด็กมันมาจาก
ที่ลง
ประเทศเยอะแยะ
ใช่ อ๋องานบุญเนอะ
ไปอืม
ใช่ค่ะ
ไทยกินเทบนไว้ดาต่อไว้เอ็นเรื่องอะไรกินไทยกันบันทึกหลักฐานตู้
อ๋อ บันทึกหลักฐานไว้แล้ว นะคะ
แต่
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกับคุณยาย
น่าจะให้ทำเวทีในวัดแหละน้องแอมนะทำเวทีโล่งอะตรงฝั่งนู้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันคืนเดียวเนาะ
ใช่
ถ้านกน้อยกับเสียงของแพรวๆเอาไว้ข้างนอก
ยืนลงวิ่งยอม
ค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกับแม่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 กินข้าวเสร็จแล้วเด้อ
ไปเปลี่ยนแว่นตาเออ
ตกน้ำไม่ไหลนะ
โอ้คุณนายทาแป้งเว้ย
ตกน้ำไหลๆมาเปียกเต้มาเปียกเต้
คุณนายทาแป้งเมื่อกี้เนี่ย
เปียกเป็นน้อง
พูดให้เรา
อันนี้เขาก็มีลูกสาว
โอเค ให้ถ่ายรูปกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เฮากะกลับขึ้นมาแต่อันหาพระอาจารย์แล้ว ก็คือพระอาจารย์ท่านมาจ้างงานเนาะ ดีมาจ้างงานถึงบ้านเลยนะ พระอาจารย์บอกว่าอยากจะมาเห็นตัวจริงน้องแอม พระอาจารย์บอกน้องแอมน่ารักมากเลย คุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี น่ารักมากเลยค่ะ คุณยายแข็งแรงมากไม่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบเลยนะทุกคน ตอนนี้เขากะขึ้นมาเฮือนนะคะ มานอนพักผ่อน <laughs> มานอนเอาแห้งยายจอยแอลสิไปงานบุญแข่งเรืออีกแล้วเมื่อวานนี่ก็พาไป มือนี่ก็สิไปอีกแล้วทุกคน โอ้ยขอละเงืดจักอยากไปอีหยังคู่มือไม่เอา แอลคือเด็กหน่อยแม่ค่ะยายจอยเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งนี่เบิ่งแน่คนแอลเป็นหยำหมากเบิ่งแน่ค่ะ อันพากูไปเบิ่งแข่งเรือแน่เพิ่นว่าไปก็บ่ได้ไปเบิ่งเรือดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากไปแอลคือเด็กหน่อยนี่เบิ่งแน่อุ้ยกว่าลอยๆ โอเคค่ะบัดทีนี้ก็ เช้ามีแห้งก่อนจักบาทหนึงสิพายายจอยไปอันบุญแข่งเรือตอนนี้หน้าก็กำลังลงไปอาบน้ำเนาะค่ะสิพากระเจ้าไปบุญแข่งเรือเนาะ มีแต่ผู้แอลคือเด็กหน่อยยังว่าแอลอยากไปเบิ่งบุญแข่งเรือ เบิดมือละสี่ร้อยห้าร้อยอุ้ยเบิ่งในกล่องแม่เล็กแตกเด้อค่ะเบิ่งเด้อสภาพคือไม่เห็นน้องแอมเลยเพราะว่ากล้องแม่เล็กแตก
น้องแอมสวยมาก อยู่ไกลก็เห็นเหมือนเดิม
เออ อยู่ไกลก็เห็นเหมือนเดิม น้องแอมไม่ไปนะคะอ่าน้องแอมจะนอนอยู่เฮือนน้องแอมบอกว่าพาไปดูแล้วไปทีไรก็เบิดเงินทุกที <laughs> ยายจอยยายจอยยายจอย ยายจอย ยายจอยแอลไปบุญแข่งเรือคือเด็กหน่อยทุกคนแอลไปคู่มือเนาะ แอมพาแอมพายายจ่อยไปสองวันซ้อนแล้วแม่เล็กก็จะพาไปอีกวันนี้ก็เป็นสองวันซ้อนแล้วนะทุกคน ไปบ่ได้หยังหรอกค่ะไปหาเลาะเอาตัวของกินบู๊แต่ว่าแอลอยากไปกูขอให้ได้ไปว่าสันเถาะไป เบิดเฮียนแม่เอาเอ่ยน้องตะเพิ่น ไปอาบน้ำนะคะตอนนี้กำลังไปอาบน้ำแต่งตัวอันเช้ามีแห้งก่อนจากสิพากระเจ้าไปเบิ่งบุญแข่งเรือเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งบุญแข่งเรือเด้อไปย่างเด่น <laughs> โอเคค่ะเฮากะสิเตรียมตัวกันเด้อขอพักผ่อนจักหน้อยก่อนคันผู้ได้มาคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะงานน้องแอมยังมีงานน้องแอมยังมีว่างด้วยค่ะเด้อคันผู้ใดสนใจทักมาเลยติดต่อมาเลยนะคะพร้อม ไปเสิร์ฟความสนุกให้ถึงที่เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะงั้นเราก็ลากันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวพากระเจ้าไปบุญแข่งเรือซะก่อนพาเด็กหน่อยไปเบิ่งบุญแข่งเรือก่อนค่ะเด็กหน่อยอายุหลาย <laughs> บ๊ายบาย เบิ่งเด้อค่ะทุกคน อันถ่ายคลิปก็ เด็กชายไตเติ้ลสุภวิทย์ อันไปอันงมปลาอยู่ไฮหน้าไหมค่ะอยู่ไฮหน้าไปงมปลาอยู่ไฮหน้าอันญาติพี่น้องนี่แหละปลาจักมันมาจะใช้แล้ว อันได้บักหลายหนึ่งฮะ เจ้าปล่อย เมืองนี่ได้บักหลายหนึ่งอันว่าได้ตั้งเป็นสามสิบตัวผู้น่ะผู้นั้นก็แบ่งไปผู้นี้ก็แบ่งไปนะคะอันนี้เอาไว้ให้ไตเติ้ลไตเติ้ลคั่วเองพร้อมได้เบิ่งทุกคนซอเก็ตเองคั่วเองเพื่อนผู้น่ะโอ้ยผู้น่ะ เห็ดสีแซ่ตู้ไว้บ่ลูก เออใส่ใส่หันหน้าเบิ่งด้วยใส่หันหน้ามาเบิ่งด้วย งานนะว่าหากินเป็นเด้อโอเคค่ะ เอาคั่วคั่วไว้ใส่ตู้ไว้